สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้เราจะมาพูดคุยกับสาวน้อย เอ้ยไม่ใช่สิ เราจะมาพูดคุยกับ น้าของน้องเหมยนะคะ
ของน้องเหมย
ซึ่งแบบทุกคนคือจะบอกว่า น้าคนนี้นะ มาจากไหนเนาะวันก่อนเรายังไม่ได้บอกรายละเอียดเลยนะคะ คือจริงๆอะ น้าคนนี้เป็นไทย100%เลยนะคะเอ้ย100% หรือเปล่า50%
เป็น 50%
50%ทางไทยแล้วก็ 50%ทางเชียงตุงนะคะ
ทางเชียงตุง
ทำไมแบบไม่ไปอยู่ไทยเนาะแบบว่าเราเป็นแบบ เป็นไทยแล้วเป็นลูกคนไทยแบบเนี้ยเป็นเพราะอะไรทำไมแบบไม่อยู่ไทยนะทุกคน เอ้ยเสียดายจังเลย เรานี่แบบ <laughs> อยากเป็นคนไทย <laughs> อยากเป็นคนไทยแบบนี้จังแบบว่าคนไทย 50%แล้วก็คนเชียงตุง 50% แบบเนี้ย
10%
แล้วก็จะแบบมี บัตรหรือเปล่า
แบบ
ถ้ามีบัตรทางไทยแบบเนี้ย ถ้าสมมุติว่าเราเป็นลูกคนไทยแบบเนี้ยเนาะเราสามารถแบบมีบัตรไทยเลย
อ๋อ มีบัตรทาง แล้วก็มีบัตรทางนี้ได้ด้วย
ง่ายนะ ง่ายง่ายแล้วก็ไปง่ายแล้วก็ทำงานที่ไทยได้ด้วยนะ ทำไมพ่อเราไม่ใช่คนไทย <laughs> หยอกหยอกหยอกเนาะเราจะมาพูดคุยกันนะคะว่า
เป็นคนไทยค่ะ
พี่เขาแบบ ตอนนี้มาอยู่ที่ หมู่บ้านที่เป็นว้านะคะ ก็มาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ แบบว่าไปเป็นเขยทางนู้นน่ะได้ทำแบบ ทหารวะว่าเนาะ หรือเปล่าเนาะมาพูดคุยกับพี่เขานะคะทุกคนคนไทยจะได้เป็น ว่าคนไทยจะได้เป็นทหารว่าหรือเปล่านะคะ รายละเอียดเนาะเราจะมาฟังพร้อมกับ พี่เขาเลยนะคะ เข้ามาสิกินน้ำก่อนเตรียมเตรียมนะ คือจริงๆอ่ะ พ่อเขานะ เป็นคนอีสานนะคะ
เอาเพื่อ
เนาะ
ใช้นี้มาอะไรเยอะ
แล้วก็
โห
เอาตังค์มานั่งดิ นี่หลานสาวเอ้ยนะอุ้ยกินนมอยู่อายเขาอายเขา
ตักก็กินเนี่ย เหนื่อยเลย
ไม่เห็นหัว เห็นหรือเปล่า เป็นอีสาน อีสานใช่ไหมลูกครึ่งอีสานใช่ไหมพูดอีสานเป็นบอก
ลูกครึ่งไทย
เอามานี่
อีสานไม่เป็นเป็นแต่ภาษาไทย
อ๋อ อ๋อทำไมอ่ะ คือแบบ เคยเจอพ่อไหมถามจริง
ไม่เคยเจอตั้งแต่เด็กแล้ว
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็แม่พามาที่บ้านนี้ตั้งแต่ตอนเด็กแล้วอ่ะไม่เคยเจอพ่อตั้งแต่เด็กแล้ว
อ๋อคือหย่ากันแบบเนี้ยเหรอ หรือว่า
ประมาณนั้น
อ๋อ แต่ว่าเป็นลูกครึ่งอีสานเลยนะคะ ซึ่งแบบ
อืม
แม่เขาก็แบบแยกทางกัน แล้วก็แม่พามาอยู่ที่เชียงตุง แต่ตอนนี้ก็เป็นคนเชียงตุงเลยสิเนาะไม่รู้ภาษาอีสานนะ
ใช่
แต่ว่ารู้ว่าแบบ แต่ว่าพอได้ติดต่อหาพ่อไหม
ไม่ได้ติดต่อเลยตั้งแต่ตอนเด็กแล้ว
อ๋อ ตั้งแต่ตอนเด็กก็มาแล้วก็ไม่ได้ติดต่อเลยเนาะเพราะว่า
ใช่ใช่ มาอยู่นี่ตั้งแต่เด็กแล้วยังไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลยเอาจริงๆแบบตั้งแต่คลอดออกมาแล้วอะไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลยแม่พามาอยู่นี่ตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วอะ
ยัง อืม อืม ทำไมพูดไทยชัดจังเลยอ่ะ
เอาก็เกิดไทยไงเกิดไทยถึงแบบว่าพูดได้อะไรได้อย่างเงี้ย
เอ้าอยู่ที่ไทยมาตั้งแต่ถึงอายุกี่ขวบอะแล้วก็มาที่เนี่ย
ก็คลอดที่นู่นคลอดที่นู่นก่อนแล้วก็มาอยู่นี่อยู่นี่โตโตนิดนึงประมาณ
ประมาณ อ๋อ
10 กว่าขวบแล้วก็
ไปอยู่ที่ไทยอีก
ไปอยู่นู่นอีก
อ๋อ
ไปอยู่นู่นก็เหมือนแบบว่าโตที่นู่นเลยอย่างเงี้ย
คือ อ๋ออ๋ออ๋อคือว่าเป็น
โตโตที่นู่นแล้วก็เรียนภาษาไทยที่นู่นเลยอย่างเงี้ย
เนนหรือเปล่าเป็นเนนจากที่เราอ๋อแล้วก็ไป
ใช่ เป็นเรียนจากตรงจากเชียงตุงนี้ไปอยู่ไทย
อ่าอ่า แล้วก็ศึกแล้วก็ทำงานที่ไทยเหรอ
ใช่
แล้วก็ไปเจอพี่สะใภ้ที่ไหนอะ
ที่กรุงเทพไปเจอกันที่กรุงเทพ
ที่ อ๋อ เออดูหน้าดิ
อืม
<laughs> อ๋อเจอกันที่กรุงเทพแต่ว่า
อืม ใช่
พี่สะใภ้เป็นคนที่เมืองยางนะคะจะมีแบบว่าเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่เป็นว้านะคะเป็นว้าก็จะแบบเออไปเป็นเขยที่นู่นน่ะเขาบอกว่าถ้าใครที่อยู่ในหมู่บ้านที่เขาจะแบบว่ามันจะมีชนกลุ่มน้อยทหารว้านะคะก็จะมีแบบนั้นแต่ว่าไม่ได้เป็นทหารเหรอไปเป็นเขยเขาอะ
ใช่ ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
เอ้า
เพราะว่าน้องชายเขาเป็นอยู่แล้วไง
อ๋อ คือแบบบ้านหนึ่งต้องเป็นคนหนึ่งใช่ไหม
อืม อ่าใช่ต้องเป็นคนหนึ่งบ้านหนึ่งต้องเป็นคนหนึ่ง ถ้าไม่เป็นไม่ได้มีคนเยอะเท่าไหร่หรือยังไงอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นคนหนึ่ง
ใช่แต่ อ๋อ คือถ้าสมมุติว่าเออน้องชายคนนั้นอะตอนนี้เป็นทหารอยู่แล้วแต่ว่าเขาอะไม่สบายแล้วก็แบบทำแบบอะไรไม่ได้แล้ว แบบเนี้ยแล้วเขาใครจะไปต่อใครจะไปแบบเปลี่ยน
ถ้า มันไม่มีคนเปลี่ยนถ้าขึ้นชื่อว่าได้เป็นทหารแล้วอย่างเงี้ยทางแทนบ้านหลังนี้แล้วอย่างเงี้ยจะเป็นอะไรจะไม่สบายหรือจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ตามก็ไม่มีใครเปลี่ยน
อ๋อ อ๋อเขา
เป็นได้แค่คนเดียวชื่อเขาได้ออกไปแล้วไง มันนอกจากว่าเออเขาจะตายไปหรือว่าจะไม่อยู่ในหมู่บ้านหลังนี้แล้วอย่างเงี้ยเขาถึงจะเอาใหม่
อ๋อ อ๋อ
อืม
อ๋อเขาถึงจะเอาในบ้านนี้ใหม่เหรอ
น่าใช่ถ้าเกิดว่าเขาจะไม่อยู่ในหมู่บ้านหลังนี้แล้วหรือว่าเขาตายไปแล้วอะไรประมาณเนี้ยเออเขาถึงจะเก็บใหม่
อ๋อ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  เก็บใครอะเก็บคนต่อเหรอ
เออเก็บคนในบ้านหลังนั้นต่อ
ถ้าสมมติว่าเหลือพี่คนเดียวเขาเก็บไหม
ไม่เก็บเพราะว่ามีคนเดียวไงไม่มีคนเลี้ยงพ่อหรือว่าเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตัวคนเดียวอย่างเงี้ยเขาไม่เก็บ
อ๋อแบบนั้นด้วยเหรอถ้าสมมุติว่า เออพี่เขาอะทำไม่ได้แล้วเนาะแต่ว่ามาเลือกคนที่ในบ้านใหม่เนี่ยคือสมมุติว่ามีพ่อแล้วก็มีพี่คือเป็นพี่เขยแต่ว่า เออพ่อก็ ถ้าสมมุติว่าเขาแบบว่าไม่อยู่แล้วเสียไปแล้วแบบเนี้ยคนนั้นอะน้องชายอะเสียไปแล้วใครจะได้ต่ออะเหมือนพี่กับพ่อแบบเนี้ย
อืม ก็ต้องเก็บพี่อยู่แล้วเพราะว่าเขาเอาแต่คนหนุ่มคนแก่เขาไม่เอา
อ๋ออ๋ออ๋อ ก็นั่นเนาะก็แบบ เขาเก็บเป็นบ้านบ้านนะคะ ถ้าในหมู่บ้านนี้ก็จะเก็บบ้านละหนึ่งคนหนึ่งคนแบบนี้นะคะ ถ้าแบบ ส่วนมากอ่ะจะเป็นคนในหมู่บ้านนั้นที่ทำอ่ะ ถ้าไปเป็นเขยแบบเนี้ยเขาไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะ จะเป็นน้องชายหรือว่า <laughs> น้องชายหรือว่า พี่ชายแบบนี้นะคะก็
แคบมาอยู่พุ่นแคบมาอยู่พุ่นแบบ
พอไม่มีจริงๆ ถึงจะเอาคนนอกเข้านะคะ ก็คนต่อ นะคะ อันนี้คือ ยังไม่ได้เป็น <laughs> ยังไม่ได้เป็น แต่ว่าน้องชายเป็นไว้แล้วเนาะทุกคนก็ได้แบบ ที่พี่อยู่อ่ะเขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไรนะ
เชียงใหม่อ๋อไม่ใช่ยางใหม่
<laughs> ไม่อยู่เชียงใหม่ละ
<laughs> ยางใหม่
หมู่อันหมู่บ้านเชียงใหม่แหละไม่ใช่หมู่บ้านยางใหม่เนี่ยมันอยู่แบบเป็น เขาจะเรียกว่า อำเภอเหรอ ประเทศอำเภอชนบทหรือ
ตำบล
ตำบลนะ
อืมเขาจะเรียกว่าเป็นตำบล
เออตำบลถ้าเมืองแผนนี่อำเภออะ
เล็กๆอืม เออเมืองแผนนั่นจะเป็นอำเภอ
อ๋อเหมือน
ถ้าส่วนเล็กๆเขาเรียกว่าตำบล
เมืองแผนนี่เท่ากับเชียงตุงใช่ไหม อ๋อ จะอยู่แบบถ้าเหมือนบ้านกวางก็จะอยู่เมืองเชียงตุงนะคะแต่อันนี้ก็ อ่า
เมืองแผน
ยังใหม่ ยังใหม่ก็คืออยู่เมืองแผนนะคะก็จะแบบว่า
อ่า
ติดจีนเลยเนาะเมืองแผนเนี่ย
อืม
ติดทางจีนเนาะก็
ฝั่งจีน
เขาจะปิดด่านใช่ไหมปิดด่านได้กี่ปีแล้วนะ
3 ปีกว่า4 ปี
โอ้4 ปีแล้วเนาะก็เท่ากับอัน
เกือบ 4 ปี 3 ปีกว่าแล้วเกือบ 4 ปี
เท่า เท่ากับด่านแม่สายเลยนะเท่ากับด่านแม่สายเลยเพิ่งเปิดนะแต่ว่าถ้าแบบตอนนี้ออกมาแบบเนี้ยมันออกมาออกเข้ายากไหม
เขาก็ยากเลยนะเหมือนแบบว่าเขาต้องตรวจอะไรแบบความเรียบร้อยอะไรประมาณเนี้ย
ตรวจโควิดเหรอ
ใช่ตรวจโรคตรวจโควิดอะไรประมาณเนี้ย
ตอนนี้แบบเออการตรวจโควิดนั้นมันแหย่จมูกเหมือนที่พม่าอยู่ไหม
แย่จมูกเขาก็แย่แล้วก็คอเขาก็แย่ด้วย
อ๋อแหย่สองแหย่สองอันนั้นนะ
อ่า ใช่
อ๋อ ก็เนาะก็แบบถ้าแบบผ่านแบบนี้ค่อยเข้าได้
ถ้าผ่านก็เข้าได้ถ้าไม่ผ่านเขาก็กักตัว
กับ อ๋อประมาณกี่วันนะ
ก็13 วันอ่ะ13 วันแล้วเขาก็ต้องตรวจอีกอ่ะว่ามันมีโรคไหมมีอะไรไหมอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าไม่มีเขาก็ให้ผ่าน
อืมอืม ทางนู้นคือแบบว่ามันจะเป็นชนบทที่แบบว่ามีตลาดแบบเหมือนที่เมืองเชียงตุงที่เราไปเที่ยวกันก่อนไหม
มีแต่ว่ามันไม่ค่อยใหญ่แต่ว่ามันจะเล็กเล็กกว่านั้นมันไม่ค่อยใหญ่
ใหญ่ๆแบบนั้นอ่ะ อืม อืมอื
คนก็ไม่ค่อยเยอะเหมือนที่เราไปกันที่เชียงตุงเชียงตุงนี่ถือว่ากว้างอยู่
อ๋อ ที่ตลาดชนบทอ่ะเล็กๆแบบนี้มีไหมที่ในหมู่บ้านแบบเนี้ยมีอยู่เนาะ
มีมี มีมี ในหมู่บ้านมี
พี่เกิดมาก็คือไม่เห็นเคยเห็นพ่อเลยเนาะพอแบบว่าถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งที่จะได้เจอพ่อพี่แบบเอออยากเจอไหม
ใช่ อยากเจออยากเจอมากเพราะว่าไม่ได้เจอตั้งแต่ตอนเด็กแล้วอะตั้งแต่คลอดก็ว่าเหอะไม่เคยเห็นหน้าเลยเห็นแต่ในรูปอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
อืม
แต่ว่าเนาะคือตอนนี้เขา ถ้าเราประมาณอายุอะน่าจะประมาณเท่าไหร่คิดว่า
อายุของพ่อเราใช่ไหม
พ่ออะ เออ
ก็ประมาณ50กว่านี่มีอยู่มั้ง58 59อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อถ้าแบบ
เท่าที่เห็นในรูปก็มันมีอยู่แล้วประมาณ30กว่านี่ประมาณเนี้ยประมาณ 20 กว่าปี
โอ้ถ้า 30 กว่า พี่ก็ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ
26ย่าง27อ่ะ
อ๋อประมาณ20 50ไม่ถ้า 30 ก็ 20กว่าปีตอนนี้เขาก็น่าจะประมาณ50-60เนาะ
ประมาณ20 กว่าปี เออประมาณนั้น
ถ้ามีอายุอยู่ก็ คิดว่าจำพี่ไม่ได้แล้วเพราะว่าเออ แยกทางกันมาตั้งแต่เด็กอ่ะ
ก็น่าจะจำไม่ได้แต่เราอ่ะเคยเห็นแต่ในรูปไงถ้าเราเห็นเขาเราก็เออแต่เราอ่ะอาจจะจำเขาได้หรือเปล่าอะไรประมาณแต่เขาอ่ะไม่เคยเห็นเราไง
เออ เขาก็อาจจะเปลี่ยนไปเนาะ อ่า
เออเขาอะจำเราไม่ได้อยู่แล้ว
อืมอืมอืมแต่ว่าตอนนี้ก็แม่ของพี่เขาก็ไม่มีแล้วเนาะ
อืม
อืมไม่มีแล้วตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะ
แม่ไม่มีตั้งแต่อายุประมาณ7 ขวบหรือ8 ขวบประมาณเนี้ย8 ขวบมั้ง
ถ้าแบบว่าเออ แบบเป็นไปได้นะมันจะเป็นไปได้ไม่ใช่สิแบบเออถ้าคลิปนี้ปล่อยไปแล้วเขาเห็นแบบเนี้ยเนาะเอ้ยแต่ว่า
อืม
อาจจะไม่รู้แหละอาจจะไม่รู้แหละว่าเออ อันนี้เป็นลูกเราแบบเนี้ยจากที่พี่แบบเออบวชแล้วก็อยู่ที่เชียงตุง ไม่นานแล้วไปอยู่ที่ไทยเนาะแล้วก็ พอศึกนี่ศึกอยู่ที่ไทยเลยเหรอ
ใช่
ศึกอยู่ที่ไทยนี่คือแบบ อ้าวแล้วมันไปทำงานอะไรอะถึงเพิ่งจะกลับมาเองกลับมาแล้วก็ไปอยู่
ทำฝ้าเลยทำฝ้าทาสีทำฝ้าอะไรพวกเนี้ย
อ๋อไป
ทำฝ้าเออทำฝ้าทำทาสีอะไรทุกอย่างอ่ะ ที่เป็นแบบว่างานก่อสร้างอะไรพวกเนี้ย
เป็น เออ อ๋อมันจะมีหัวหน้าอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เราไปกับเขา
อืมเราไปเหมาเอาไงเหมาเอาจากเขาอย่างเงี้ย
เออเออ
เหมาทำเอาเองอย่างเงี้ย
เอาเหมาเองเหรอ
อืม
เป็นหัวหน้าสินั่นน่ะ
อืม
เตี้ย <laughs> เตี้ยก็ได้
เหมาทำเอง
<laughs> อ๋อเหมาทำเอง
อืม
เออ เนาะคือแบบยังไม่เคยทำไม่เคยทำทำไมถึงแบบอ๋อศึกมาก็คือเหมา
เหมารวมกันเออเหมา
รวมกับอ๋อกับเพื่อน
อืมตอนแรกๆตอนที่ศึกทำใหม่ๆก็ไปทำลูกน้องเขาก่อนทำไปทำมาก็เป็นอย่างนี้ก็
อ๋ออ๋ออ๋อ เป็นก็
มีเพื่อนมีฝูงขึ้นมาก็พากันไปเหมาเองอย่างเงี้ยมันได้เยอะกว่าที่เราทำลูกน้องเขาอย่างเงี้ย
อ๋อ เจอพี่สะใภ้ก็คือแบบว่าทำงานนี้เลย
อืมทำงานตรงนี้เลยเขาอะทำงานอีกอย่างหนึ่งเขาทำงานอีกอย่างหนึ่ง
เหมือนกันเลย อ๋อ
แล้วก็ไปเที่ยวแล้วก็เจอกันตอนที่เที่ยว
อืมตอนนี้ก็มีลูกสองแล้วนะคะนี่อุ้ย
อืม
ดื้อมากทุกคนเดี๋ยวเหอะกล้องน้องอะกล้องน้องก็กระจาย
จะล้มแล้ว
โตมาแบบไม่เคยเห็นพ่ออะแบบรู้สึกว่าอยากจะตามหาพ่อไหมเคยคิดไหมว่าอยากจะตามหาพ่อที่ไทยแบบเนี้ย
เคยตอนนั้นตอนที่เป็นเนียนก็เคยไปอยู่ไปให้เจ้าอาวาสอยู่ที่วัดที่เชียงใหม่อะอำเภอฝางอ่ะจังหวัดเชียงใหม่
อ๋อ
อำเภอฝางแล้วก็ให้เจ้าอาวาสเขาค้นหาอยู่แต่ว่า มันหายากหน่อยเพราะว่ามันไม่มีเลข13หลักไงมีแต่ใบโรงพยาบาลอย่างเงี้ยเขาก็เลย
อืม
หาดูเช็คดูใน Google ในอะไรพวกเนี้ยเออมันก็เลยยากหน่อยเงี้ยต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเขาพูดงี้
อืมแต่เนาะก็พอจำเอ้ยพอรู้จักชื่อไหมคุณแม่เคยบอกไหม
อืม ก็ไม่รู้จักนะชื่อ ไม่รู้จักชื่ออะแต่ว่ามีรูปมีอะไรเขาอย่างเงี้ยก็
เอาในใบโรงพยาบาลนู้นไม่มีชื่อเหรอ
ไม่มี
อ๋อแค่เป็นใบแบบโรงพยาบาลไหนเองเหรอ
อืมเป็นใบเอออย่างนั้นเอง
แต่ว่าพอรู้ไหมว่าเขาอยู่ที่ไหนแบบเนี้ย
อยู่โคราช
อยู่โคราช
เขาเป็นคนโคราชอืม
อ๋อ
เป็นคนโคราช
รู้แค่เนี้ย
แค่นั้นแหละแล้วก็
<laughs> จะตามหายังไงเนาะผ่านมาตั้งแบบตั้งแต่เด็ก
เออเพราะเออรู้จักแค่นั้นแล้วก็มีใบโรงพยาบาลแล้วก็มีเลขที่หมู่บ้านอะไรประมาณนี้อยู่แต่ว่าเราก็ไปดูมันเป็นแค่บ้านเช่าบ้านอะไรอย่างนี้ประมาณเนี้ย
อ๋อ
อืม
ก็เนาะ ตอนนี้ก็อายุประมาณเราๆประมาณ50-60อะเนาะแต่ว่าเราก็แบบ หาทางแบบหาอยู่แต่ว่า ไม่เจอแน่นอนนะ <laughs> คิดว่า <laughs> ไม่เจอแน่นอนนะโอเค
อืม
<laughs> อยู่ที่ไทยก็เป็นโหดหน้างานเลยเนาะแต่ว่าทำไมแบบ
จำกระเทือน
ถึง เลิกทำแล้วกลับมาอยู่ที่ เออ ที่บ้านนะ
ก็เพราะว่าฝั่งนี้เขาให้กลับมาไงฝั่งแฟนเขาอะให้กลับมาอืมเพราะว่ามันไม่มีคนแบบว่าทำงานของเขาไง
อ๋อ อ๋อที่บ้านคือทำอะไรตอนเนี้ย
ทำอ้อย
อ๋อปลูกอ้อย
ปลูกอ้อย
อืม
ทำไร่อ้อยเพราะว่ามันไม่มีคนทำเขาก็เลยเรียกให้กลับมา
ก็ เนาะน้องชายก็ไปทำแบบทหารเนาะ
ช่วยกันทำ
ก็เลยต้องกลับมาทำนะคะอืมถ้าแบบมีโอกาสอยากกลับไปทำที่เมืองไทยอีกไหม ได้เงินดีกว่าใช่ไหม
อืมก็ได้เงินดีเหมือนกันแต่ว่ามันก็ อยู่อะไรเราก็ต้องเช่าอยู่อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อค่าใช้จ่ายเยอะเนาะนี่บ้านเราเราก็ซื้อแบบ
ใช้จ่ายเยอะ เออ
ซื้อกินแบบ
อืม
บ้านๆเราอะ
ถ้าอยู่บ้านเราไม่ต้องได้ซื้ออะไรเออ
ไม่ต้องซื้ออะไรมากข้าวก็ไม่ต้องซื้ออืม
กับคงกับข้าวมีกันหมดมีเองหมด
อ่า นี่ก็ทำไร่อ้อยนะคะส่งทางจีนเหรอหรือว่าเขามาเอาที่นั่น
อืมเขามาเอาเองเขาเอารถเขามาใส่เอาเองใส่เอาอ้อยเอง
เต็กซั
เรามีหน้าที่แค่ทำ
ทำ
เออปลูกแล้วก็ตัดอ้อยให้เขาแค่นั้นเองเขาก็มาเอาตัดเขาก็มาเอารถมาลากเอาไปเอง
เต็กซั โอเคเต็กซั อ๋อโอเค เนี่ยเหอะตัวที่ช่างเจอกระเทยยังนะ โอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ มาพูดคุยกับพี่ ที่เคยมีพ่อที่ไทยนะ แต่ว่าเนาะก็ไม่ได้ มีโอกาส บุญวาสนาที่ <laughs> จะได้เห็นพ่อนะคะ ก็ตอนนี้ก็มีครอบครัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เคยทำงานที่ไทยด้วยนะคะเนาะ เหตุผลอะไรทำไมถึงแบบ ไม่มีบัตรไทยหรอไปคลอดที่ไทยอะ
ไม่มีมีแต่ใบโรงพยาบาล
<laughs> แล้วสามารถไปทำได้ไหม
ทำไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีเลข13หลักนะ
อ๋อเหรอ
มันมีแต่ใบโรงพยาบาลอ่ะมันไม่มีแบบ
เอ้า
ใบเกิดจริงๆอย่างเงี้ยมันมีแต่ใบคลอดอ่ะมันไม่มีใบเกิดของมันไง
อ๋อแบบนี้ก็
มันไม่มี 13หลักไงถ้ามี13หลักเขาถึงจะให้ไทยให้ทำ
แบบนี้ก็ไม่ได้ไม่มีบัตรไทยแล้วเนาะก็มาอยู่ที่หมู่บ้านเราทำอ้อยไปวันๆนะคะ <laughs> แค่นี้เนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้จะขอตัวลาเพียงที่เท่านี้แล้วนะคะ เด็กๆก็ดื้อมาก จะได้ยินเสียงชัดหรือเปล่าไม่รู้เหรอนี่ ยุ่งอีกแล้วนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายคนอื่นไม่รู้นะคะว่าเป็นคนไทย แต่ชื่อพี่เขานะ ชื่อพี่ไทยนะ <laughs> พี่ไทยนะคะ เมื่อกี้ลืมแบบให้เขาแนะนำชื่อ <laughs> เป็นคนชอบลืมอ่ะ ลืมถาม เพราะว่าเราคิดว่าเรารู้จักแล้วแบบนี้เนาะ